คนที่เกิดวันที่ 12 นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดปกปักรักษาคุ้มครองคุณ และคุณจะมีโชคลาภหรือไม่ในเดือนกันยาถึงธันวาคม 67 นี้นะคะ เรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณก่อนนะคะ ว่าท่านเป็นใครเนาะ ขึ้นมาเลยพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศใครที่บูชาอยู่ตอนนี้ท่านจะส่งผลดีเกื้อหนุนคุณในเรื่องของการทำงานเป็นส่วนใหญ่นะ ทำให้คุณริเริ่มงานใดก็จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ช่วงเดือนกันยาถึงธันวาคมให้ระวังเรื่องของการคิดมากนะ การท้อแท้ใจต่างๆ อยากจะบอกว่า คุณไม่ต้องกังวลนะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ ให้ปล่อยวาง เพราะว่ามันจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันจะส่งเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะคะ ให้ยอมรับทำใจยอมรับมัน ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเกิดกับเราแล้วมันไม่ยุติธรรมกับเราอะ ให้ฝึกการวางอุเบกขานะคะ โอ้มีความเครียดมากๆเลยในหลายๆเรื่องอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จับเพิ่มให้เป็นพิเศษนะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 12 นะ ว่าจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรในสิ่งที่จะพบเจอในอนาคต มีโอกาส เฉลิมฉลอง โอเคค่ะ เจอละ คือคนที่เกิดวันที่ 12 นะ แนะนำให้ไปขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ ท่านจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน ถ้าใครอยากได้เรื่องความรักด้วยให้ บูชาพระวิษณุด้วยนะคะ ท่านจะช่วยคุณ ในเมื่อคุณบูชาพระพิฆเนศอยู่แล้ว แล้วบูชาพระแม่ลักษมีขอเรื่องการเงินได้เลยนะคะ จะทำให้คุณโฟลว์มากขึ้น และ ใครที่อยู่ในช่วงของการศึกษาเรียนรู้วิทยาการต่างๆ เพื่อเกื้อหนุนวิชาชีพของคุณนะคะ ให้ขอพรจากพระแม่สุรสวตีนะคะ ท่านจะให้สติปัญญาคุณ จะทำให้คุณเรียนรู้ได้รวดเร็ว แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกการเรียนที่คุณต้องการ ทุกการเรียนรู้ที่คุณศึกษานะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำแก้ไขเนาะ ให้เยอะกว่าคนอื่นนิดนึง เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อาจารย์ก็เลยให้คำแนะนำเพิ่มนะคะ ส่วนว่าจะมีโชคลาภหรือไม่ คนที่เกิดวันที่ 12 นะคะ กันยาถึงธันวาที่จะถึงนี้จะมีโชคลาภไหม ขึ้นมาเป็นไพ่ปฏิบัติธรรมอยู่อย่างพอเพียงนะคะ อันไหนที่เป็นเรื่องของการพนันการสุ่มเสี่ยง การเป็น หวยเบอร์ใต้ดินนู่นนี่นั่น งดไปเลยค่ะ คุณจะยังไม่ได้เงินจากสิ่งเหล่านี้นะคะ ให้ไปโฟกัสที่การทำงานค่ะ